นิยายรักเรื่อง หัวใจดวงนี้เพื่อเธอโดย Anutta ตอนที่ สิบสาม รออีกแล้วเหรอ เขาถามเธอ สีหน้าของเขายังคงบึ้งตึง เธอพยักหน้า คุณก็รู้ ถ้าฉันตัวคนเดียวฉันจะไม่ปฏิเสธคุณเลย คุณต้องเห็นแก่พ่อของฉัน และพ่อของคุณ เขาถอนหายใจ มันต่างกันแองจี้ ผมกลับไปใช้นามสกุลของแม่แล้ว งานของพ่อและผมก็คนละสาย เธอขมวดคิ้ว แตะแก้มเขาเบาๆ คุณใช้นามสกุลของแม่ แสดงว่า เขาไม่พูดต่อ เธอคงเข้าใจเขามากขึ้น เขายอมทิ้งทุกอย่างเพื่อเธอ เขาหันไปจูบมือของเธอ อย่างเว้าวอน อย่าทรมานตัวเอง อย่าทรมานผมแองจี้ คุณรู้ดีอยู่แก่ใจ เขาจ้องตาเธอ เขาจริงใจและรอคอยที่จะใช้ชีวิตร่วมกันกับเธอ ขอเพียงให้เธอยินยอม เธอถอนหายใจ ยอมอ่อนลงจนกอดเขาแน่น มือบางลูบไล้เส้นผมและต้นคอของเขาอย่างแผ่วเบา ก็ได้ค่ะ ทีละขั้นตอน เขายิ้มรับ จะยังไงก็ได้ อย่างน้อยเธอก็เข้าใจเขาแล้ว แล้วเขาจะต้องการอะไรอีก เขาจูบเธออีกครั้งก่อนจะกลับไปที่ห้องพักของตนเอง เขาตามมาเฝ้าเธอที่ร้านอีกคืนแล้วมารับเธอกลับไปที่สนามบิน วิเวียนตามมาส่ง เธอกอดเพื่อนสาวแล้วขอให้วิเวียนไปเยี่ยมเธอบ้าง วิเวียนก็ตอบรับ เป็นอย่างดี นนภัสกอดเธอระหว่างทางกลับประเทศไทย เธอ เมื่อเธอเผลอหลับ เขาดูแลเธอจนรู้สึกอุ่นใจ คนขับรถของเขามารับขณะที่กลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัย แบล็กกี้ที่เริ่มโตเป็นหนุ่มส่งเสียงทักเธอดังลั่น ทำเอาเธอหัวเราะร่วน นนภัสยิ้ม ร้องลั่นบ้านเลย สงสัยคุณ คุณคงปล่อยให้มันเหงา เธอยิ้มรับ เดินมาส่งเขาที่รถเพราะเขาบอกก่อนหน้านี้ว่าเขามีงานต่อ เธอเห็นแววตาของเขาที่เว้าวอน เธอจึงเอนตัวเข้าใกล้เขาเพื่อจูบเขาเบาๆ เขายิ้มรับ จูบตอบเธอ เธอหลับตาลง รู้สึกแปลก เหมือนไม่ใช่ตัวเอง เขาไม่กล้าทำอะไรมากกว่านี้ แต่รู้สึกดีที่เธอจูบเขาก่อน เหมือนยอมรับเขาขึ้นมาบ้าง สองสายตาสบกัน สองคนเท่านั้นที่เข้าใจและสื่อถึงกัน ผมรักคุณ เขาบอกเบาๆ เธอยิ้มรับ แตะแก้มของเขาอย่างอ่อนโยน จนเขาขึ้นรถและจากไปช้าๆ หลังจากนั้นแอนโทนีที่เพิ่งมาถึง เธอจึงเข้าไปกอดบิดา หนูขอโทษค่ะพ่อที่ไปโดยไม่บอกก่อน ท่านยิ้มอย่างโล่งใจมากขึ้น อย่างน้อยลูกสาวของท่านก็มีรอยยิ้ม พ่อไม่ห่วงเพราะนนท์เขาไปหาลูกแล้ว เธอแกล้งย่นย่นจมูกใส่บิดา ก่อนจะควงท่านเข้าบ้าน มีรอยยิ้มที่สดชื่นขึ้นมาก เมื่อเอ่ยถึงสิ่งที่ได้ทำกับวิเวียน ที่เธอชมนักชมหนา เธอยังเอ่ยชวนวิเวียนมาเที่ยว ซึ่งเจ้าตัวก็ตอบตกลง บิดาเล่าเรื่องของโรงแรมซึ่งค่อนข้างจะปกติดี โดยเฉพาะเมื่อไม่มีใครมาสร้างกระแสทางลบให้โรงแรมต้องเสียหาย นั่นก็ทำเอาแองเจล่าโล่งใจเป็นอย่างมาก รูปภาพของใครบางคนถูกส่งมาที่บริษัทของณัฐกานต์ เมื่อเขาเปิดออกดูก็คำรามลั่น โมโหจนหน้าแดง คนสนิทที่ทำงานให้ณัฐกานต์เป็นทั้งเพื่อนและเลขาส่วนตัว มองอย่างไม่ค่อยสบายใจนัก ภาพของแองเจล่าและนนภัทรที่จูบกันหน้าบ้านของแองเจล่า ให้ตาย นี่กูเสียท่าไอ้น้องชายของกู อย่างที่กูคิดไว้ไม่มีผิด ณัฐกานต์เท้าสะเอวเส้นเลือดที่ขมับเต้นตุบๆ เขาทั้งรักทั้งแค้นแองเจล่า และนึกสงสัยว่าหล่อนได้ภาพวาบหวิวของเขามาจากไหน จะมีใคร ก็คืนนั้นเขาไปเที่ยวหาน้องชายของเขา มันคงทำให้หล่อนเลิกกับเขา เพราะจะงาบหล่อนเอาไว้เสียเอง ณัฐกานต์ด่าคำหยาบที่ทำให้ภาสันต้องกุมขมับ ก่อนจะออกความเห็น คุณณัฐ แล้วรูปพวกนี้มันมาจากใครครับ ณัฐกานต์หยุดคิดแค่นิดเดียว ไม่รู้ แม้จะสงสัยแต่ความแค้นมีมากกว่า หนังนี่มันอยู่ที่ไหน ภาสันยักไหล่ คุณไม่ได้สั่งให้ผมตามดูนี่ครับ เขาสบเขาสบถออกมาเป็นน้ำไหลไฟดับ จนภาสันต้องรีบทำหน้าที่ บ้านครับ เห็นว่าเพิ่งกลับมาจากออสเตรเลีย เขาได้รับคำตอบแล้วก็ทิ้งงานขึ้นรถบึ่งตรงไปที่บ้านของแองเจล่าทันที อาหารเย็นมื้อนั้นแองเจล่ามีความสุขยิ้มหัวเราะกับบิดามากขึ้น แถมเจ้าแบล็กกี้ยังประท้วงด้วยการถูตัวไปมาที่ขาของเธอ คงเพราะอยากจะขึ้นนอน เธอหัวเราะเบาๆ แล้วจูบแก้มของบิดา ราตรีสวัสดิ์ค่ะพ่อ ท่านทำเช่นเดียวกันขณะที่เธอรีบพาแบล็กกี้ขึ้นเตียง เสียงข้อความเข้า เธอยิ้มนิดๆ มองดูข้อความจากนนภัทร อาหารเย็นเป็นยังไงบ้างครับ เธอตอบรับ อร่อยเหมือนทุกวันค่ะ คุณอยู่ไหน เขาตอบกลับ จะประชุมอีกรอบ อยากได้กำลังใจ เธอยิ้มรับ รู้สึกดีที่มีเขาเข้ามาในชีวิต ขอให้งานราบรื่นค่ะ เธอตอบแล้วรออยู่สักครู่ เธอเห็นเขาอ่านแต่ไม่ตอบ เธอจึงเข้าไปอาบน้ำ ราวๆครึ่งชั่วโมงเสียงโทรศัพท์ของเธอดัง ขณะนั้นเธอเพิ่งออกจากห้องน้ำ เธอไม่ทันได้กดรับแอนโทนีก็รีบเข้ามาหาเธอในห้องท่าทางแตกตื่น เธอตกใจขณะที่แอนโทนีกอดเธอแน่น เกิด เกิดอะไรขึ้นคะพ่อ ณัฐกานต์บุกเข้ามา ท่านบอกเสียงค่อนข้างตกใจและตื่นเต้น ท่านกดโทรแจ้งตำรวจเมื่อณัฐกานต์เริ่มส่งเสียงโวยวาย ขณะนั้นแองเจล่าวิ่งจี๋เข้าไปด้านในห้องก่อนจะออกมาปักหลักรอ เสียงข้างนอกวุ่นวาย เสียงชายสองคนและเสียงของณัฐกานต์ มึงถอยออกไป เธอสะดุ้ง ปล่อยกู กูจะตั้ง กูจะดูหน้าแองจี้ มันกล้าหักหลังกู เธอกอดเอวบิดาแน่น นี่คุณ ผมเตือนแล้วนะ เสียงใครเธอไม่รู้ รู้แต่ว่ามีเสียงเนื้อกระทบเนื้อ ก่อนที่ประตูห้องของเธอจะเปิดออกมาอย่างแรง แอนโทนีเข้าขวางณัฐกานต์ที่สูดจมูกฟุดฟิดก่อนจะถลาเข้ามา ออกไปนะ นี่แกไม่มีสิทธิ์บุกเข้ามา แอนโทนีประกาศ แต่ณัฐกานต์ไม่ฟังเสียง เมื่อเห็นว่าแองเจล่าอยู่ภายในห้อง ณัฐกานต์เริ่มออกอาการแพ้แต่ยังชี้หน้าด่า นังร่าน นี่มึงถอนหมั้นกูแล้วไปคบกับน้องชายกู มึงร่านขนาดนี้เลยเหรอวะ เธอตกใจจนหน้าซีด ณัฐกานต์ชี้หน้าพ่อของเธอ มึงสู่ มึงสอนลูกมึงยังไงให้ร่านขนาดนี้วะ กูรักลูกของมึง ยอมลูกมึงทุกอย่าง สุดท้ายมึงก็หักหลังกู เธอตกใจมาก ออกไปนะณัฐ คุณไม่มีสิทธิ์ นี่มันเป็นเรื่องของฉัน ไม่เกี่ยวกับพ่อ ณัฐกานต์หันไปมองเธอ และถลาเข้าหา แอนโทนีผลักณัฐกานต์โดยมีชายอีกคนเข้ามาล็อกตัวเขาจากด้านหลัง เธอกรีดเมื่อณัฐกานต์ผลักแอนโทนีออกไปได้สำเร็จ ทั้งที่ตัวเล็กกว่า พ่อคะ เธอถลาเข้าหาบิดา ขณะที่ชายอีกคนก็ต้านแรงโมโหของณัฐกานต์ไม่ได้ เธอผงะเมื่อณัฐกานต์ถลาเข้าหาเธอแล้วออกแรงตบเธอสุดแรง จนเธอคว่ำหน้าลงบนเตียง ใบหน้าด้านซ้ายชาดิกขณะที่ณัฐกานต์ถลาเข้าหาเธออีก แต่ทำไม่ได้นอกจากด่าหยาบคายออกมาอีกหลายคำ เธอรู้แค่ว่าแบล็กกี้ส่งเสียงขู่และมีชายอีกสองคนเข้ามาดึงณัฐกานต์ออกไป แอนโทนีเข้ามากอดเธอที่ยังมึน เธอรู้สึกชาและเริ่มเจ็บ ดาวขึ้นระยิบระยับขณะที่มีเสียงด่าและเสียงเอะอะโวยวายดังขึ้นข้างล่าง ตำรวจมาถึงในอีกสิบห้านาที ณัฐกานต์ถูกตั้งข้อหาบุกรุกและทำร้ายร่างกาย เธอไม่ทันเห็นว่ามีใครมาบ้าง รู้แต่ว่ามีชายหนึ่งคนที่ดูคุ้นๆ และนนภัทรที่เข้ามาดูอาการของเธอ เธอกอดเขาเมื่อเห็นเขาครั้งแรก เขาเห็นใบหน้าของเธอที่ถูกตบก็สบถออกมา ส่วนแอนโทนีไม่เป็นอะไรมาก เธอเอื้อมมือไปหยิบกล้องวิดีโอและเมมโมรี่การ์ดให้นนภัทร ภาพภายในห้องนอนของเธอ ซึ่งเธอแน่ใจว่ามันน่าจะเห็นมุมที่ณัฐกานต์เข้ามาทำร้ายเธอและพ่อ มันจะเป็นหลักฐานที่ชัดเจน เธอยังพูดไม่ออกขณะที่แม่อ้อยรีบเข้ามาดูเธอต่อ เมื่อนนภัทรออกไปคุยกับตำรวจและแอนโทนี เธอลูบหัวเจ้าแบล็กกี้ที่ยังคงตกใจขณะที่มีใครก็ไม่รู้เอาถุงน้ำแข็งห่อผ้ามาประคบแก้มให้เธอ เธอรู้สึกอับอายที่มีเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้น ไม่อยากให้เป็นคดีความแต่เธอและพ่อก็ต้องไปตรวจร่างกายตามที่ทนายสุรเชษฐ์บอกว่าควรทำ เพราะมันยังอยู่ในรูปคดี มันไม่ควรมีเรื่องอย่างนี้เลย ทุกอย่างมันน่าจะจบลงด้วยดี ในเมื่อมีการถอนหมั้นและมีข้อตกลงร่วมกันแล้ว หลังจากได้ใบรับรองแพทย์ แองเจล่าก็เข้าพบกับตำรวจที่โรงพัก สอบปากคำอยู่สักครู่เธอก็ได้พบกับพงษ์พัฒน์ เธอจำเขาได้ เขาเป็นคนช่วยเธอตอนที่เธอบอกบอกถอนหมั้นกับณัฐกานต์ที่ร้านอาหาร เธอเพิ่งจะรู้ว่านนภัทรจ้างพงษ์พัฒน์มาคอยเฝ้าดูแลเธอ ทั้งหมด พอหมดสิ้นการสอบสวน เธอก็กลับขึ้นรถเพื่อจะกลับ คนขับรถมารออยู่ขณะที่นนภัทรออกมาส่งเธอที่รถ ใบหน้าของเธอบวมจนเธอรู้สึกอับอายเป็นอย่างมาก ขณะที่มารสีและนพพลมาถึง เธอหลบหน้าคนทั้งสองหนีขึ้นรถและดึงมือออกจากมือของนนภัทรที่ยังกุมมือของเธอ สีหน้าของเขายังเป็นห่วงเธออยู่มาก เขาได้แต่ยืนมองรถที่ถูกขับออกไปด้วยความเป็นห่วง ขณะที่มารสีตรงเข้ามาตบเขาอย่างแรงที่หน้าโรงพัก เพราะเขาเป็นคนชกณัฐกานต์ เขาเป็นคนผิดอยู่วันยังค่ำสำหรับมารสี นพพลถอนหายใจมองตามมารสีที่รีบเข้าไปหาณัฐกานต์ เอาละ เอาไว้เราค่อยคุยกัน ทำตามหน้าที่เถอะ นนภัทรรับทราบ ดูแลคนของเขาและแอนโทนี ทนายของเขาสองคนเข้ามาดูแลเขาไม่กลัว ขณะที่นายของแอนโทนีก็เก่งด้วยประสบการณ์ อีกอย่างของแอนโทนีที่เป็น เป็นเจ้าทุกข์จึงไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง